ขอแค่ลูกค้าพร้อมจ่าย
สี่แสนห้าหมื่นเก้าพันครับ ระบบโฟร์วิวใช้งานได้ปกติครับ
เราก็พร้อมด่วน
ตัวนี้
ไม่เคยขัดจัดให้ตลอด
โอ้ย อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะครับ ตัวนี้เป็นรถจดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ราคาเพียง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้จะได้ไปด้านหน้านะครับ พร้อมกับหางพวนใหม่นะครับ ห้ายี่สิบสี่ นิ้วนะครับ ของค่ายสยามนะครับ ผานพวนนะครับ ท้ายสวยๆครับ อ่า รถตัวนี้นะครับ เครื่องเกียร์มาร์กเดิมนะครับ เก็บงานนะครับ ทำเป็นโฉม เอส พี ให้เรียบร้อยนะครับ ใส่ท่อซิ่งปลายสีให้นะครับ รายละเอียดชัดเจนนะครับ สามพันสี่ร้อยแปดสิบ ชั่วโมงการทำงานนะครับ วันนี้รีวิวโดยน้องนาทีครับ ไป เครื่องเกียร์เฟืองท้ายดีนะครับ ตัวนี้นะครับ ใครสนใจนะครับ มีแค่คันเดียวแล้วนะครับ พร้อมลุยพร้อมลงนาได้เลยนะครับ ใครหารุ่นนิยมใช้นะครับ ตัวนี้เป็นตัว ดี ที นะครับ แต่ว่าเราเก็บโฉมเป็นตัว เอส พี นะครับ ใครที่สนใจก็สามารถทักทายสอบถามมาได้นะครับ นี่ครับ หางใหม่นะครับ ตัวนี้หางใหม่ลงลึกดีเลยนะครับ ดูงานดันเขาครับ หางอาจจะไม่ได้ลงมากเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมันจะถลอกก่อนนะครับ เดี๋ยวราคาจะตกนะครับ ใครที่สนใจคันนี้นะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะครับ รถจดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ดูงานดันครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน ครับ ระบบโฟร์วิวใช้งานได้ปกติครับ ตัวนี้ โอ้ย เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนพร้อมนะครับ คันนี้ใครสนใจพร้อมส่งได้เลยนะครับ เช็คเรียบร้อยนะครับ สภาพพร้อมลุยพร้อมส่งพร้อมขายครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะครับ แต่ปรับสภาพเป็นโฉม เอส พี นะครับ มาดูนะครับ ชั่วโมงความร้อนนะครับ ขึ้นปกตินะครับ ดูสีสันห้องโดยสารครับ เพลา พี ดี โอ สองรอบปั่นเหมือนเดิมนะครับ อ่ะ ปั่นท้ายหน่อยลูก อ่า พอปั่นท้ายปกตินะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์นะครับ ดูน้ำหม้อน้ำนะครับ อ่ารถเพิ่งเช็คเสร็จนะครับ อ่า ใบพัดลมหม้อน้ำนะครับ แผงกั้นหม้อน้ำตรงนี้เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เครื่องเดิมนะครับ มาร์กเดิม คิว ซี เดิมนะครับ อ่ะ พี่เงินเปิด เปิดน้ำ เอ่อ เปิดเครื่องยนต์หน่อย นะครับ ดูเครื่องยนต์ครับ ชัดเจนนะครับ เครื่องไม่หลวมไม่ไอ แล้วก็แบตเตอรี่ตัวนี้ได้ใหม่นะครับ หนึ่งลูกนะครับ น้ำไม่ดันครับ อ่า ใครสนใจนะครับ ราคาที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบนะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที ปรับสภาพเป็นโฉม เอส พี ครับ